ถ้าคุณอยากรู้เรื่องการตลาด อันติดผ่านเรื่องนี้ไม่ให้พลาด คันอยู่ด้วย คันลักกี้ดา อันกายอันเดียวดาวรู้ได้คิด แบรนด์ไหนกันทำไมจึงคิด คำเยอะและแต่ทิ้งคำคิด Data จริง Experience เข้าใจง่ายแค่ไม่กี่นาที ตลาดวันละตอน รายงานให้เข้าใจไวไม่ซับซ้อน เธอเรียนใหม่เธอเรียนหักไม่ต้องนั่งเดา อ่านที่นี่และลองขายดีทุกเจ้า แต่ไปซีลึกไม่สักใหญ่ เป็นแบบดีดีๆให้ใช้ แต่ให้มองที่เป็นเลยครบจุดมุ่งมั่นแกว่งกุหลาบจริงๆ อยากให้แบรนด์นั้นโลกันคู่จริง ตู้ให้ครอบไม่ต้องข้างจริง Facebook YouTube ไม่ได้ไปก็มี การตลาดวันละตอนดีต่อธุรกิจจะคุณแน่นอน การตลาดวันละตอน เข้าใจไวไวใช้ง่ายได้ผลแน่นอน การตลาดวันละตอน เข้าใจไวใช้ง่ายได้ผลแน่นอน การตลาดวันละตอน อามันเข้าใจไวไวสุดทาง เธอเรียนใหม่ที่บอกเลิกไม่ต้องนั่งเดา อ่านที่นี่และลองขายดีทุกเจ้า จะกันวันหรือบริษัทอย่าง ตัวอย่างที่มีให้ใช้ แต่ไอ้มันจะเดินเล่นครบทุกมุมมองการตลาดจริงๆ ได้ลงตามมาให้คนพูดถึง ไอ้วิเคราะห์เป็นต้องหาจริง Facebook YouTube มีในเว็บก็มี การตลาดวันละตอน ตั้งใจไว้ฉันอยากให้ทนได้นาน
โอเค มาแล้วครับ สวัสดีนะครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ รายการไลฟ์ครับ ตอบคำถามการตลาดวันละตอนนะครับ วันนี้เป็น EP ที่ 80 โอ้คอเคล็ด อายุเยอะแล้วก็ไม่ดี วันนี้เป็น EP ที่ 84 แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันประมาณสักครึ่งชั่วโมง เพราะเดี๋ยวผมมีอัดรายการต่อ แต่เดี๋ยววันนี้จะเอา วันนี้ต้องบอกก่อน เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าเรื่อง 5 Dimension Score ของการ เลือกว่าจะเอา Data ไหนไปใช้ทำ Marketing ต่อ เนาะเดี๋ยววันนี้มาเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง เพราะว่าที่มาที่ไปเป็นแบบนี้ครับ วันนี้เนี่ยผมก็ได้ไปวันนี้ผมมีไปสอนเนาะมีไปสอนที่สอนปู น่าจะเป็นวิชาปูพื้นฐานของป.โทธรรมศาสตร์นะครับ จำชื่อคณะไม่ได้แล้วขออภัยอยู่ในเครือ JC นี่แหละ ก็เลยเอาเรื่องใหม่ ที่เพิ่งทำสไลด์จริงๆก็ยังไม่เสร็จดีนะยังไม่เสร็จดีแต่ว่าหลักไอ้แก่นของเนื้อหาการสอนเนี่ยเสร็จแล้วก็ทำสไลด์ไปเอาไปสอนวันนี้เป็นครั้งแรก ก็เอาไปลอง test class ด้วยนะครับ ก่อนเอาไปใช้กับคลาสอื่นๆต่อ ก็ พบว่าเอ้ยหลักประมาณนี้ผมคิดว่าพอใช้ได้ ก็เลยเดี๋ยวจะให้แชร์ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะแชร์เป็นแนวทางให้ฟังว่าหลักในการทำ Data Driven เนี่ย ผมมีหลัก 5 แกนที่ใช้ในการเลือกว่าจะเอา Data ไหนไปใช้อะไรยังไง ก็เดี๋ยวนี้ให้เป็นไอเดียกัน เผื่อว่าคุณกำลังจะเอาวางแผนการทำ Data Strategy วางทำ Data Structure ในบริษัทจะได้รู้ว่า เราควรจะต้องเก็บอะไรยังไงไปเพื่อทำอะไรแบบไหนยังไงกัน เรียกว่าแบบนี้แล้วกันเนาะ ก็สวัสดีทุกคนที่ดูไลฟ์นี้อยู่ สวัสดีคุณฝนนะครับ คุณฝนน่าจะมาเดือนหน้าเนาะโอเค แล้วก็คุณ สถาพรนะครับ สวัสดีนะครับ ก็สวัสดีทุกคนที่ดูไลฟ์นี้อยู่ทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube ด้วยนะครับ ใครดูไลฟ์นี้ นะครับ แนะนำว่าอีกหน่อยเนี่ยดูติดตามทาง YouTube เป็นหลักจะดีกว่า เพราะว่า Facebook ก็จะ Auto Delete Content ทุกๆ 28 วันอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยววิดีโอมันก็จะหายไปปกติ แต่ว่าใน YouTube เนี่ยอยู่ตลอด ใครดูทาง YouTube ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดอะไรก็แล้วแต่ที่เขาบอกให้กดกัน ก็ฝากกดหน่อยแล้วกันเนาะช่องผมคนตามไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะครับ อ่ะวันนี้เดี๋ยวมาเลคเชอร์กัน ไม่ได้เลคเชอร์กันพอสมควรเหมือนกัน เดี๋ยวจะมาเลคเชอร์กันว่า ไอ้ five dimension score ของการทำ marketing เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ขออนุญาต share screen ก่อน ระหว่างนี้คอมเมนต์กันขึ้นมานะครับ ใครคอมเมนต์ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมันก็จะไปโผล่ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ย เอ้ย มันอยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ ของผมอยู่นี่ โอเค share screen สักครู่ โอเค มาแล้ว นะครับ เอาล่ะ มาแล้วครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มเลคเชอร์กันเนาะปรับจอให้มันแบบได้ก่อน โอเค วันนี้ครับเดี๋ยวจะมาเลคเชอร์กันว่าไอ ขออนุญาตปรับไมค์ให้มัน เข้าปากกว่านี้หน่อย เรียกว่าเป็น five นะครับ five dimension score ของการทำ data นะครับ decision strategy เนี่ย มันน่าจะประกอบด้วยอะไรบ้าง ถ้าเราปูย้อนกลับไปนิดนึงแบบนี้สมมติเคสอย่างคุณฝนเนี่ย คุณฝนอยู่ในเครืออย่าง Hack Lab ใช่ปะ Hack Lab เนาะนะครับอย่างนี้คือสมมติผมยกตัวอย่าง Cosmetic Beauty Cosmetic เนาะ นะครับ ทำไมนี่มาอยู่ตรงนี้วะ มันควรไปอยู่ตรงอื่นปะทำไมมาอยู่ติดฝั่งเนี้ย เอ้ยไม่รู้ช่างหัวมันนะ อย่างไงอย่าง Beauty Cosmetic สมมติคุณฝนว่าคุณฝน plan จะทำ CRM จริงจังเก็บ Data ลูกค้าจริงจังเพื่อเอาไปทำ Marketing ต่อ whatever ก็แล้วแต่ คำถามคือ Data มีเยอะแยะมากมายเนี่ย คุณฝนจะต้อง เลือกใช้ Data ไหน ก่อนกลางหลัง logic มีแค่นี้ Data มีมากมายเลือกใช้ Data อะไรก่อนกลางหลัง จริงๆเนี้ยเดี๋ยวว่าจะเป็นอีกคอร์สหนึ่งที่ผมจะสอน เป็นคลาสแบบ Generative AI for Data Decision Strategy นะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันเนาะเราติดตามกันจะเป็นคลาสแบบสอนแบบ 2 ส่วนเหมือนเดิม ส่วนฟรีสำหรับเพื่อนๆใน Facebook ส่วนตัวผมนะครับ มาลง waiting list เรียนฟรีได้แล้วก็ส่วน VIP ครับ อันนี้ใครๆก็ลงเรียนได้นะครับ คือรุ่นหนึ่งผมจะรับประมาณแค่20 คน เพราะว่ามันต้องเรียนออฟไลน์แล้วก็ไม่งั้นเกิน 20 เดี๋ยวจะดูแลไม่ไหว ก็จะรับ VIP สักรุ่นละ 4-5 คนให้แบบ พอมี เป็น budget ค่าห้องให้มันไม่เข้าเนื้อเนาะก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ ก็บอกอย่างที่บอกมี 2 กลุ่มก็คือเรียนฟรีก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนิดนึง เพราะคนคอมเมนต์ก็อยากเรียนเยอะมากนะ อันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะ ส่วนคน VIP ก็มีreserve ให้ประมาณ 4-5 ที่ต่อรุ่นหนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้มันแบบให้แบบกำลังดีกำลังดีสนุกสนุกไม่อยากให้มันเป็น เกี่ยวกับแบบอะไรมากเกินไปแล้วกันไม่อยากให้มันเป็นแบบขายมากเกินไปเรียกว่าเอาหนุกๆ พอมีเงินค่าขนมเหลือนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยว ใครสนใจเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ จะแชร์แบบ informal นะครับ ต้องบอกก่อน อ่ะมาถึงเรื่องนี้ การจะเลือกใช้ Data ควรมีหลักในการเลือกใช้อย่างไรบ้าง ถ้าคุณมี Data อยู่สัก 20 ตัว 30 ตัว 40 ตัว 50 ตัว 60 ตัว ใช้แบบไหนยังไง ผมเลยมีเกณฑ์ในการประเมินว่าควรจะต้องใช้ Data ไหนก่อนกลางหลังด้วย 5 logic นี้นะครับ จริงๆแล้วไอ้สิ่งนี้ผมต่อยอดมาจากสิ่งหนึ่งที่ marketer หลายคนน่าจะคุ้นเคยก็คือการทำ RFM model RFM model คือการแบ่ง segment ลูกค้า มันคือรูปทรงแบบ 3 มิตินะครับ R คือ recency ล่าสุดลูกค้ามาใช้บริการเมื่อไหร่นะครับ F คือ frequency ลูกค้าคนนี้มาถี่เท่าไหร่ในระยะเวลาที่เราตั้งเป็น criteria ไว้ แล้วก็ M คือ monetary ลูกค้าคนนี้ใช้เงินกับเรา มากน้อยแค่ไหน ถ้าทำเป็นลูกทรงทรงลูกบาศก์3มิตินะครับ คิดภาพกลุ่มลูกค้าชั้นดีคือคนที่เพิ่งมาใช้บริการไม่นาน จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ อยู่ฝั่งนี้ แล้วก็จะมีความถี่ในการมาใช้บริการสูงในระยะเวลาที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วก็จะมีการใช้เงินที่สูงด้วย ไม่ได้มาบ่อยแต่ใช้เงินน้อยนะครับ ใช้ถ้าเกิดเราระบายสี มันจะได้ประมาณนี้ครับ ตรงนี้คือกลุ่มลูกค้าชั้นดี นะครับ จะระบายสีได้ประมาณนี้ แล้วก็จะอยู่ตรง บนบนแบบนี้ถ้าเราดูภาพนะมันจะต้องอยู่แบบนี้นะครับ เพราะว่านี่คือแกน R R คือแนวนอนนะครับ F คือแนวตั้ง นะครับ M คือแนวลึกนะครับ ฉะนั้นกลุ่มลูกค้าชั้นดีจริงๆอ่ะมันคือคนที่ต้องไฮไลท์ตรงนี้ครับ นี่คือลูกค้าชั้นดี ที่เราต้องโฟกัสก่อน ส่วนลูกค้าชั้นทั่วไปที่เราปล่อยทิ้งไว้ก็ได้อาจจะเป็นลูกค้าอยู่ในกลุ่มนี้ครับ มาน้อยไม่ค่อยใช้เงิน พวกนี้อาจจะมาขอน้ำกินฟรีเป็นหลัก อันนี้เราก็มองข้ามไปได้ ผมเอาหลักนี้มาประยุกต์กับการ วางมิติในการเลือกใช้ Data ไหนในการทำ Marketing หรือว่าการทำ Business Strategy whatever อะไรก็แล้วแต่เลือกใช้ score ในการใช้ Data Decision ยังไงบ้าง ผมต้องบอกผมใช้แบบนี้ครับ ผมแบ่งเป็น 5 แกน นะครับ ผมอาจจะวาดรูปเป็น 5 มิติ 5 เหลี่ยม 5 เหลี่ยม 5 เหลี่ยมนะครับ 1 อย่างแรกเนี่ย เกณฑ์ที่ผมใช้ประเมินเนี่ย การทำ scoring ของผมนะ ผมใช้ priority ผมจะต้องประเมินก่อนว่า data ตัวไหน มีความสำคัญต่อกลยุทธ์ ระยะยาวเรามากกว่ากัน หมายความว่าไงสมมุติอ่ะ data ลูกค้ากับ data สมมติ data survey data ที่เป็นมาจากลูกค้าตรงสำหรับผมผมให้ priority มากกว่า เพราะนั่นคือ data ที่เป็น first party data ได้จาก direct to customer ตรง survey อาจจะมีการผ่านการคิดผ่านการตรองไม่ใช่ทุกคนตอบ แต่พอเป็น data customer โดยตรงเนี่ยมันจะส่งผลต่อธุรกิจเยอะ หรือแม้แต่ data การขายอันนี้ก็เป็น priority ธุรกิจเหมือนกัน คุณควรจะต้องเก็บอันนี้อยู่แล้วครับ นี่คือ data ที่คุณจะต้องเก็บ ยกเว้นถ้าเกิดเป็นข้อมูลประเภทแบบ customer satisfaction อาจจะถือว่า เป็นลำดับที่ 2 ต่อไปได้ คิดภาพแบบนี้ นะครับ นี่คือ priority เกณฑ์ที่ 1 ที่ผมใช้ในการประเมิน อาจจะแบ่ง scoring เป็น 1-5 ก็ได้แบบสูตร RFM model ก็ได้ Dimension ที่ 2 นะครับ ของการเลือกทำ data decision strategy ของผมคือ impact Impact หมายความว่าอะไร Impact หมายความว่า ถ้าเรากำลังประสบปัญหาแบบใดอยู่ สมมติวันนี้ยอดขายหายยอดขายหด ยอดขายตก ยอดขายแห้ง หยิบ Data ไหนมาใช้แล้วจะเกิดผลทางธุรกิจทันที ฉะนั้นอันนี้จะค่อนข้างเป็น Quick Win แต่ว่า Priority ถือว่าเป็น Long Win นะครับ Long Term Strategy อาจจะไม่เห็นผลทันทีถ้าใช้แต่ ไม่เก็บไม่ได้ นี่คือ Priority ที่จำเป็นจะต้องมีที่สุด Impact คือเกิดผลทันทีเร็วที่สุด นะครับ 2 มิติแล้วนะ มิติที่ 3 คือเรื่องอะไรครับ มิติที่ 3 คือ Challenge Challenge คือ เวลาเราจะใช้ Data เนี่ย เราอย่าเพิ่งคิดถึงแค่การใช้ แต่คิดถึงการเก็บด้วยครับ ข้อมูลชุดนี้ที่คุณคิดว่ามันที่คุณประเมินแล้วว่ามันสำคัญมาก มีผลต่อธุรกิจสูง แล้วในความเป็นจริงคุณสามารถเก็บ Data นั้น ได้ยากหรือว่าง่าย ข้อนี้สำคัญนะ บาง Data คุณเก็บตรงผ่านระบบผ่าน API ผ่าน POS อันนี้ Data ก็ถือว่าเก็บความ challenge ต่ำก็ถือว่าง่าย มีความง่ายสูงนะครับ ความ challenge ไม่ค่อย challenge เท่าไหร่เลยนะครับ ถือว่าง่ายนะครับ ถือว่าง่ายมาก แต่ถ้าเกิด Data บางตัว ก็มีความสำคัญมากไม่แพ้กันแต่ยากในการเข้าถึงสมมุติเราบอกว่าเราอยากรู้ความรู้สึกลูกค้า จะรู้ได้ยังไง ถามเหรอ อันนั้นถือว่า challenge สูงนะ ถือว่ายากในการเก็บ หรือ อาจจะเป็นอะไรอ่ะ อาจจะเป็นแบบ ใช้ระบบ กล้องอ่านใบหน้าอารมณ์อ่ะถ้าเกิดเป็นแบบนั้นก็อาจจะทำให้ความ challenge เนี่ยมันง่ายขึ้น คิดภาพออกไหม ฉะนั้น point นี้ก็สำคัญ Data ว่าสำคัญแล้วแต่การเก็บ ความยากง่ายในการเก็บ ก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน นะครับ Data ตัวที่ 4 ตัวถัดมาคืออะไรครับ Metric ตัวที่ 4 Metric ตัวที่ 4 เนี่ยในความคิดผมเนี่ยมันคือเรื่องของ ease หรือว่าความยืดหยุ่น ในการเอาไปใช้งานจริงจะเรียกว่าเป็นความง่ายในการใช้งาน เมื่อกี้ความยากง่ายในการเก็บข้อนี้เป็นความยากง่ายในการใช้งาน ถ้า มันใช้งานง่ายมากสมมติบอกว่าโอเคคุณ export ข้อมูลทำแดชบอร์ดตรงๆได้เลยอาจจะคะแนนเป็น 5 ตรงๆไปเลย นะครับ แต่บางอันคุณอาจจะบอกว่าโอ้โหข้อมูลชุดนี้เนี่ยกว่าเก็บ แม้จะเก็บไม่ยากก็จริงแต่เอาไปใช้งานจริงไม่ง่ายต้องผ่าน process ผ่านอะไรเยอะติด condition นู่นนี่นั่นเยอะ อันนี้ก็ ส่งผลต่อการเลือกนำไปใช้ นะครับ มิติสุดท้ายที่จะเล่าให้ฟัง ก็คือเรื่องของ Risk ครับ ความเสี่ยง เพราะอะไรอ่ะ ก็อย่าลืมนะครับว่า คือ Data เนี่ย แม้มันจะเป็น asset แต่มันก็เป็น asset ที่มีความเสี่ยง Data บางตัวคุณเก็บไว้นานเกินไปเป็นผลเสียมากกว่าผลดี 1. เปลืองค่า storage 2. เปลือง computing power ในการประมวลผล 3 อาจจะเสี่ยงต่อเรื่องของ cyber security ไหนจะต้องประเมินเรื่องของ PDPA GDPR อื่นๆอีก มันมีหลายมิติ ฉะนั้นข้อนี้ก็จะประเมินว่า Data ตัวไหนบ้างมีความเสี่ยงมากหรือน้อยกว่ากัน ความเสี่ยงต่ำ ความเสี่ยงน้อยสุดนะ ก็โอเค อันนี้ถ้าเกิดทุกอย่างมัน 5 เนี่ย คุณควรเลือกหยิบ Data นี้ไปใช้ก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดบางอย่างอ่ะ บางอย่างสมมติ customer data จะเป็นอ่ะ สมมติ customer data ถ้าเกิดลองวาดให้เห็นภาพนะ Priority สูงมากอาจจะจัดสกอร์ตรงนี้เลยนะครับ การ Impact ก็สูง ความ Challenge ก็ต่ำนะครับ ใช้งานก็อาจจะค่อนข้างง่าย แต่ว่าความเสี่ยงค่อนข้างสูง เพราะเป็นข้อมูลที่ระบุตัวตนลูกค้า ฉะนั้นกราฟของ Customer Data อาจจะออกมาเป็นแบบนี้ ชาร์ตของมัน นึกภาพออกไหมแต่ทีนี้สมมติ Data กันนึงอาจจะเป็น Sales Data ข้อมูลการขายปกติทั่วไปที่ไม่ได้ระบุตัวตนสาขาไหนขายได้เท่าไหร่ Product ชิ้นไหนขายได้เท่าไหร่ Priority อยู่สูงมากอยู่แล้วเหมือนกันนะครับ Impact ก็ถือว่าค่อนข้างสูงไปใช้ในการจัดสต็อก ความ challenge ในการเก็บก็ต่ำแค่มีพวกโปรแกรมบัญชี ERP บันทึกการขายหน่อยก็ง่ายได้นะครับอัตราความยากง่ายในการเอาไปใช้ก็ต่ำ สามารถถ้าเกิดเก็บมาเป็นระบบแล้วก็สามารถเอามาใส่พวกโปรแกรมทำ dashboard visualization ได้ทันที สุดท้าย risk ก็ค่อนข้างต่ำ ก็ตัวนี้จะกลางเต็มหมดแต่อาจจะแบบ priority จะอยู่ต่ำลงมาหน่อยก็ได้ อาจจะไม่ได้ impact เท่ากับไม่ได้ impact เท่ากับ sales data สมมติผมอาจจะบอกว่าเหลือตัวนี้เหลือแค่ประมาณนี้สมมติผมต้องกลางประมาณนี้Impact ไม่เท่า customer data เพราะว่ามันไม่ระบุตัวตน แต่ก็ถือว่าผลกระทบต่อธุรกิจค่อนข้างแบบเสี่ยงต่ำก็ใช้ได้ทันที เห็นภาพไหมก็ใช้หลักนี้ในการประเมินได้ครับฉะนั้นหลักคือคุณเอาไอ้ logic เนี้ย5 metric เนี้ยไปใช้ในการประเมินนะครับว่า Data ตัวไหนควรหยิบมาใช้ก่อน ควรหยิบมาใช้ทีหลัง ควรหยิบมาใช้ทันที Data ตัวไหนจำเป็นจะต้องวางแผนเก็บตั้งแต่วันนี้ เพราะว่ามันส่งผลต่อธุรกิจมาก ๆ ในวันหน้านะครับ Data ตัวไหนมีประเมินและมีความเสี่ยงสูงในการเก็บไว้ใช้ แล้วก็ไม่ควรเก็บไว้นานมากเกินไป มันจะยิ่งมีแต่ผลเสียมากกว่าผลดี นะครับ ประมาณนี้ที่เล่าให้ฟังกับ 5 Dimension Score เพื่อเอามาประเมินว่าควรหยิบ Data ไหนเอามาใช้ ปรับธุรกิจในวันนี้ อ่ะ ช่วง Q&A แล้วครับ มาคุยกัน ฟังแล้วมีความเห็นยังไงครับ ลองแชร์กันหน่อย ขอดูความเห็นไปด้วย ระหว่างนี้ เดี๋ยวขอคุยนอกเรื่องระหว่างรอคอมเมนต์นะครับว่า ช่วงนี้รู้สึกว่า โลกเราก็ค่อนข้างวุ่นวายเหมือนกันเนาะ ใช่ไหม เนาะไหนจะ เหตุการณ์ใน อิสราเอล อิหร่าน นะครับยูเครนรัสเซียก็ยัง ไม่จบ อิสราเอลอิหร่านนี่ก็มี ท่าทางมันจะวุ่นวายวุ่นวายสูงเนาะ บ้านเราก็ เนาะเห็นข่าวแล้วเนาะไหนจะ คลิปเสียงหลุดอะไรหลุด อะไรต่างๆเหล่านี้ นะครับ ก็ผมว่าช่วงนี้ก็ต้องดูแลตัวเองดีๆนะครับแล้วก็ธุรกิจก็จะเป็นช่วงที่ challenge หนักยิ่งกว่าช่วงโควิดนะในความคิดผมนะ มันก็ไม่ง่ายนะครับมันก็ไม่ง่ายเลยนะแล้วก็ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้กับ ทุกๆคนแล้วกันเนาะที่ทำธุรกิจอยู่ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมก็จะ uncle ข้างบ้านโอเค สิ่งหนึ่งเนาะที่ผมก็จะย้ำเสมอว่า ฉันถ้าเกิด เราไม่ได้ประมาทเรื่อง Data ตั้งแต่ต้นเนี่ยหรือว่าเราวางแผน Data ไว้โอเคแล้วอะ มันจะช่วยเราได้ค่อนข้างเยอะ บางธุรกิจ ที่ผมดูแล้วกันเนาะผมไม่ขอลง detail เนาะ เราเอา customer data ที่มีอะ เอามาใช้อะ มันผลิดอกออกผลจริงๆนะ อย่างน้อยอะเราเลือกเอามาทำ remarketing กับลูกค้าเก่านี่เป็น basic principle ของ marketing เลยนะไม่ใช่เป็นอะไรเรื่องใหม่เลยนะ บางครั้งแค่เราทำแค่นี้ ยอดขายก็ขยับแล้วนะ แล้ว ROI ต่อลูกค้าต่อแต่ละคนที่ได้มาเนี่ย ก็ต่ำกว่าการ require หาลูกค้าใหม่นะ แล้วยิ่งอ่ะฝากเผื่อคนที่ทำพวก cosmetic brand เลยอย่างคุณฝนทำอยู่เนี่ย cosmetic brand เนี่ย Data พวกนี้สำคัญมาก นะครับแต่ถ้าเกิดขายผ่านพวก Marketplace อันนี้ก็ต้องทำใจนะเพราะว่าคุณได้ยอดขายเยอะแต่คุณจะไม่ได้ customer data อะไรสักเท่าไหร่เลย คุณก็ต้องคิดหาทางว่าทำยังไงให้ลูกค้าที่ ซื้อผ่าน Marketplace ทั้งหลายเนี่ย นะอยากจะมาซื้อตรงกับแบรนด์เป็นส่วนใหญ่ ทำยังไงที่เขาอยากจะซื้อกับคนอื่นแต่เขายังอยากมาลงทะเบียนเพื่อเอา Data ให้เราแลกกับ อะไรบางอย่าง ไอ้พวกนี้มันคือ Data Strategy ที่ผมอยากฝากให้ทุกคนเนี่ย จริงจังมากขึ้นกว่าเดิม ผมรู้ว่าพวกคุณเริ่มทำหมดแล้วแหละ แต่อยากให้คุณจริงจังมากขึ้นกว่าเดิม การจะทำเรื่องนี้ให้เกิดได้เนี่ย คุณต้อง invest กับมันจริงจัง อันนี้บอกถึงเจ้าของธุรกิจหรือว่าผู้บริหารนะครับ เพราะถ้าคุณไม่ invest หรือว่า all in ในเรื่องไหนเนี่ย เรื่องนั้นจะไม่มีทางเกิด ขึ้นเลยจริงๆเนาะ ซึ่งเรื่องนี้ก็จะเหมือนกับตอนที่คุยกับพี่ปี้ไปสัมภาษณ์พี่ปี้ไปเมื่อวันพุธนะครับ กับเรื่องแบบ employer branding อะที่แบบ เอ๊ะทำไมทำยังไงให้องค์กรเป็นแบบนี้ พี่ปี้ก็บอกชัดครับว่าเรื่องพวกนี้มันจะเกิดขึ้นได้แบบมันต้องสั่งจาก top down ลงมา เราต้องยอมรับก่อน องค์กรส่วนใหญ่บ้านเรายังคงทำงานแบบนี้ และถ้าเรารู้ว่าองค์กรเราเป็นแบบนี้ เราต้องเป็นคนลงมา hand on มัน ถ้าเราอยากให้มันเกิด เราก็ต้อง all in กับมันให้เต็มที่ อย่าแค่สั่ง แต่ไม่ให้ resource นะครับ อย่าแค่สั่งโดยไม่มี direction ให้เขารู้ว่าจะต้องทำทุกวันไปเพื่ออะไรนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักการตลาด ทุกคนที่ฟังกันวันนี้อยู่บ้างเนาะกับการเลือก 5 dimension matrix นะครับ 5 dimension score ลองเอาหลักคิดนี้ครับ 1 priority 2 impact นะครับ 3 challenge 4 ease ความยากง่ายในการใช้งานและ 5 ก็คือ risk ความเสี่ยง ลองเอาหลักนี้ไปปรับใช้นะครับ แล้วลองดูว่าใช้แล้วได้ผลเป็นยังไง หรือถ้าคุณมีมุมมองอื่นในการคัดสรรการใช้ Data ก็เอามาคอมเมนต์แชร์กันไว้ได้เนาะเดี๋ยววันอังคารนี้เดี๋ยวคงจะหาอะไรสักเรื่องมาเล่าให้ฟังกัน จริงๆต้องบอกว่าเดี๋ยวใกล้ใกล้จะเป็นงาน CTC แล้วนะครับใกล้งาน CTC แล้ว เดี๋ยวเราเจอกันที่งาน CTC ผมไปวันไหนอะวันเสาร์ผมไปวันเสาร์ผมไปวันเสาร์ที่ 5 ตอนประมาณสักน่าจะประมาณ 3-4 โมงเย็นประมาณนี้เกือบเกือบท้ายอ่ะยังไงใครไปวันเสาร์เดี๋ยวเราเจอกันนะครับใครมีหนังสือผมก็หยิบมาเดี๋ยวจะเซ็นให้เดี๋ยวผมจะนั่งอยู่แถวนั้นแหละเดี๋ยวผมจะบอกทีว่าผมไปนั่งอยู่แถวไหนเผื่อใครอยากเจออยากพูดคุยอยากทักทายกันก็แวะมาเจอกันนะครับเอาละวันนี้ประมาณนี้ครับทุกคนก็แชร์กันพอได้เรื่องได้ราวให้พอคุณได้ไอเดียอะไรบางอย่างเอาไปใช้ในการทำงานวันพรุ่งนี้เนาะไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับผมเชื่อว่ารางวัลของคนทุ่มเท จะได้ไม่น้อยกว่าที่ตั้งใจ นะครับ เอาละ อ๋อของผมวันเสาร์บ่าย 3หรอ ขอบคุณมากขอบคุณมาก ผมก็จำ schedule ตัวเองไม่ได้ชัดๆนะ เดี๋ยวเราเจอกันนะ คุณฝน นะครับ เอาล่ะ วันนี้ประมาณนี้ครับทุกคน แล้วเดี๋ยวเจอกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube การตลาดวันละตอนนี้นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เจอกันที่ คลื่นวิทยุ 96.5 Think Connect ที่ผมมีรายการกับอาจารย์ธัญวัฒน์เดี๋ยวจะคุยเรื่องอะไรรอฟังกันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ